สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่ข้อ สิบเอ็ด นะคะ โจทย์ถามว่ารูปคลี่ในข้อใดเป็นรูปคลี่ของพีระมิดนะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าพีระมิดจะต้องมีรูปร่างยังไงบ้างนะคะ เวลาพูดถึงพีระมิดเราต้องนึกถึง ในประเทศอียิปต์ใช่ไหมคะ มันจะต้องเป็น สามเหลี่ยมแบบนี้เนาะ แล้วก็เป็นมิติแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่า นี่แหละค่ะ หลักสำคัญของพีระมิดก็คือด้านข้างของมันจะต้องเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ ทีนี้เราก็ลองมาประกอบแต่ละรูปดูนะคะ อ่า จะเห็นได้ว่าตรงนี้จะต้องเป็นฐานนะคะ และด้านข้างมันเป็นสี่เหลี่ยม เพราะฉะนั้นไม่ใช่พีระมิดค่ะ รูปที่สองล่ะ มีทั้งสี่เหลี่ยม อ่า มีสี่เหลี่ยม แสดงว่าไม่น่าจะใช่แล้ว รูปที่สามล่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ ตรงนี้มันจะเป็นสามเหลี่ยมได้ไหมนะ ตึ๊ดตึ๊ด ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย แต่ว่า เขาก็ไม่ได้หักนี่นะ อ๋อ มันไม่ใช่รูปสามเหลี่ยม ตรงนี้มันเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นหกเหลี่ยมนะคะ เพราะฉะนั้นไม่น่าจะใช่แล้ว มาดูรูปที่สี่ค่ะ อ่า ด้านข้างเป็นสามเหลี่ยม ตรงกับคุณสมบัติพีระมิดเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ สี่ค่ะ โอ้โห ง่ายๆแบบนี้เลย ง่ายๆแบบนี้เลยจริงๆค่ะ บางข้อเขาก็อยากให้เราได้คะแนนเนาะ ต่อไปข้อที่สิบสองค่ะทุกคน ข้อที่สิบสองเราก็จะมากันในเรื่องของ รูปสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มุมเนาะ อ่านโจทย์ด้วยกัน แล้วก็ลองวาดเป็นภาพดูนะคะ กำหนดรูปสี่เหลี่ยม คิว อาร์ เอส ที โดยที่มุม Q เท่ากับมุม S และมุม R เท่ากับมุม T อ่า สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมอะไรไม่รู้แหละ เขาบอกว่าเป็นสี่เหลี่ยม Q R S T หลังจากนั้นมุม Q มุม Q ตรงนี้นะคะ มุม Q เท่ากับมุม S อ่า เท่ากับมุม S แล้วก็มุม R เท่ากับมุม T อ่า ครูใช้สีจะได้ดูง่ายๆเนาะ บรรทัดต่อมา คิว อาร์ และ เอส ที ยาวเท่ากันและขนานกัน อ่ะ เอาเป็นสีอะไร Q เส้นตรง คิว อาร์ กับเส้นตรง เอส ที ขนานกัน ต่อไปเส้นตรง อาร์ เอส กับเส้นตรง ที คิว ด้านข้างนี้นะคะ เอาเป็นสีเขียวแล้วกัน อาร์ เอส กับ ที คิว ก็ขนานกันอีกแล้ว และอันสุดท้ายเอาเป็นสีอะไรดี สีเหลืองมั่งแล้วกัน และ เอส คิว เส้นตรง เอส คิว เอ่อ คิว เอส อันนี้ตัว คิว เอส อ่ะเราก็ลากเส้นเลยนะคะ เส้นตรง เอส คิว เท่ากับ กับเส้นตรง อาร์ ที สองเส้นนี้แบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน ถูกต้องแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันนะคะ แสดงว่ามันจะต้องเป็นไม่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็สี่เหลี่ยมผืนผ้าแน่ๆเลย อ่ะ ลองไปดูช้อยหรือว่าตัวเลือกกันก่อน ช้อยตัวเลือกที่หนึ่ง สี่เหลี่ยมอ่ะ คิว อาร์ เอส ที เนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส อ่า ตรงไหมคะ ด้านเท่ากันเท่ากันมุมก็เท่ากัน แล้วก็เส้นทะแยงมุมก็ตัดกัน อ่า เป็นไปได้ แต่นักเรียนคะ อย่าลืมอ่านโจทย์นะคะ เป็นไปไม่ได้นะคะ ไม่ได้ ต่อไปข้อสองค่ะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ขนานกัน ขนานกัน แต่ละมุมเท่ากัน อ่ะ ได้อีกแล้ว ต่อไป สี่เหลี่ยมคางหมู อ่ะ คางหมู คิว อาร์ เอส ที คิว อาร์ กับ เอส ที ขนานกัน ยาวเท่ากัน เอาแล้ว ยาวไม่เท่า เพราะฉะนั้นข้อนี้เก็บไว้ก่อนค่ะ ไม่แน่ใจ น่าจะไม่ใช่แหละ ไปดูข้อสุดท้าย เป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน มันจะเฉียงเฉียงหน่อย อ่ะ เขาบอกว่า ตรงนี้ขนานกัน อ่ะ ก็ขนานนะ ยาวก็เท่ากันนะ ซ้ายขวาก็ขนานนะ เท่านะ เส้นทะแยงมุมก็ตัดกันครึ่งนึงพอดี อ่ะ ก็ถือว่าถูกนะ เพราะฉะนั้นข้อที่เป็นไปไม่ได้ก็คือสี่เหลี่ยมคางหมูนั่นเอง อ่า มันไม่ขนานกัน ไม่ตรงกับที่โจทย์เขาต้องการนะคะ สรุปว่าข้อสิบสองตอบสามนะคะ โอเค ไปกันข้อสิบสามเลย เมื่อกี้ข้อสิบสองตอบสาม ข้อสิบสามจะตอบอะไร มาดูกันค่ะ โจทย์ถามว่า สระว่ายน้ำแห่งหนึ่ง มีลักษณะเป็นปริซึม ปริซึมแปลว่าด้านด้านข้างจะเป็นรูป จะมี จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเอง ด้านข้างแต่ละด้านเห็นไหมคะ อ่า นี่ก็สี่เหลี่ยม ไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ หมายถึงว่าเป็นสี่เหลี่ยมอาจจะเป็นผืนผ้าหรือจัตุรัสก็ได้ แต่ต้องเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ และมีขนาดดังรูปนะคะ เขาก็ให้ขนาดมาสาม ตรงนี้สามเมตร ตรงนี้สองเมตร ตรงนี้ส่วนสูง สามจุดสอง เมตร ด้านนี้ยาวสิบเมตร ด้านนี้ยาวหกเมตรนะคะ นี่คือข้อมูลที่เขาให้มา แล้วเขาถามว่าสระว่ายน้ำมีความจุกี่ลูกบาศก์เมตรนะคะ การหาความจุก็คือหาอะไรเอ่ย อ่า ถูกต้องหาปริมาตรนั่นเอง ซึ่งเรารู้สูตรปริมาตรของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ก็คือ กว้างคูณ ยาว คูณ สูงนะคะ แต่ดูรูปนี้สิ มันไม่เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะ มันไม่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าด้วย แต่ความจริงแล้วมันแฝงอยู่ในรูปนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแบ่งพื้นที่นะคะ ให้รูปนี้กลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมสองรูปค่ะ อ่า ครูฟ้าก็จะแบ่งได้สองแบบนะคะ แบบที่หนึ่งเราก็ลากตรงนี้เลย ฟูบ นี่ทั้งบนทั้งล่าง มันก็จะได้เป็นรูปที่หนึ่งกับรูปที่สอง มองออกไหมคะ หรือจะแบ่งอีกด้านหนึ่งก็ได้ หรือจะแบ่งด้านแนวขวางก็ได้ ชิบ ชิบ อ่า ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมก้อนที่หนึ่งกับก้อนที่สองแล้วนะคะ เราก็จะหาปริมาตรของแต่ละก้อนแล้วนำมาบวกกัน เราก็จะรู้แล้วว่าสระว่ายน้ำเนี่ยมีความจุกี่ลูกบาศก์เมตรเนาะ ทีนี้ประเด็นมันอยู่ที่ว่ามันมีบางด้านที่เราไม่รู้ค่ะ นั่นก็คือด้านบนนี้นะคะ เส้นตรงข้างบนนี้ มันเท่าไหร่ ด้านข้างนี้ล่ะ เท่าไหร่ สี่เหลี่ยมรูปที่สองล่ะ เราก็ไม่รู้ความยาวด้านนี้นะคะ ว่าเท่าไหร่ และด้านนี้ที่เหลือนี่เท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่เขาให้มาแล้วค่ะ ให้ข้อมูล อ่า สอง สาม สิบ หก สองส่วนสาม เราก็นำข้อมูลนี้มาหาคำตอบให้ได้นะคะ อ่า ครูจะกำหนดอะไรเอ่ย เอาตรงนี้เป็นอะไรเอ่ยที่หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ เรามาหาอะไรเอ่ยที่หนึ่งกันก่อนเลย อะไรเอ่ยที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านบน มาดูกัน อะไรเอ่ยที่หนึ่ง เราจะหาความยาวของด้านนี้ยังไงนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่าด้านล่าง อ่า มันเป็นยังไงกัน ขนานกันนะคะ ขนานกันแปลว่าความยาวมันจะต้อง ความยาวแบบเต็มๆรูปนี่มันจะต้องเท่ากันใช่ไหมคะ เราก็เห็นว่าความยาวเนี่ยเต็มๆมันหก แต่ว่าตรงนี้ส่วนเว้ามันหายไปสองเมตร เพราะฉะนั้นเราจะหาส่วนที่หนึ่งได้จากเอาความยาวทั้งหมดคือหกไปลบออกจากสองนะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าพื้นที่อะไรเอ่ยที่หนึ่งนี้ก็เท่ากับหกลบสองเหลือสี่หน่วยเป็นเมตรนะคะ โอ้ ง่ายๆแบบนี้เลย แค่เรามองภาพให้กว้างๆว่าข้อมูลมันให้เรามาตรงไหนบ้างนะคะ หาเสร็จแล้วขออนุญาตลบนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ขีดเขียนต่อไป อ่ะ ตอนนี้หาด้านที่หนึ่งได้แล้ว ด้านที่สองนักเรียนก็พอจะรู้แล้วใช่ไหมคะ ด้านที่สองคือตรงนี้ อ่า ความยาวจริงๆมันทั้งหมด ยาวจากหัวจรดท้ายนี้นะคะ มีสิบ แต่ลบออกไป เท่าไหร่รู้ไหม อ๋อ ไม่รู้นะคะ อ่าจริงๆตรงนี้อะไรเอ่ยที่สองเราไม่ต้องหาเลยค่ะเพราะว่ามันเท่ากันกับด้านนี้ เพราะฉะนั้นอะไรเอ่ยที่สองก็คือ สามเมตรนั่นเองค่ะมันเท่ากันค่ะนักเรียนขนานกันไปเลย เพราะฉะนั้นอะไรเอ่ยที่สามเราก็จะหาได้แล้วนะคะทั้งหมดยาวสิบลบออกไปสามนะคะส่วนข้างบนหักไปแล้วสามก็เหลือ เจ็ดเมตรค่ะ และอะไรเอ่ยที่สี่มันเท่ากันเลย เท่ากันได้ซ้ายด้านขวาเพราะฉะนั้นอะไรเอ่ยที่สี่ก็เท่ากับเจ็ดเมตรค่ะตอนนี้เรารู้แล้ว อันนี้เป็นความสูงนะคะความสูงใช้ได้กับทั้งหมดเลยเพราะว่ามันสูงเท่ากัน หลังจากนั้นเราก็จะนำ รูปที่หนึ่ง มาบวกกับรูปที่สองนะคะ เราต้องหาปริมาตรของแต่ละรูปก่อนโดยใช้สูตรนี้ค่ะ กว้างคูณยาวคูณสูงนะคะ อ่ามาดูอันที่หนึ่งกว้างเท่าไหร่เอ่ยรูปที่หนึ่ง อ่ารูปที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ กว้างก็คือ ด้านที่มันสั้นกว่ายาวเนาะ กว้าง นี่ ตรงนี้นะคะคือด้านกว้าง ด้านกว้างนะคะเพราะว่ามันสามเมตรส่วนอีกด้านหนึ่งสี่เมตรก็เลยยกให้เป็นยาวเนาะกว้างสาม ยาวสี่สูงเศษสามส่วนสองนะคะพอมาเห็นแบบนี้ปุ๊บ การหารเออการคูณเศษส่วนถ้ามันมีส่วนที่มันสามารถตัดทอนกันได้เราก็ตัดได้เลยสอง หนึ่ง สอง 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 สี่หลังจากนั้นก็เอาทั้งหมดมาบวกกันสามคูณสองได้หก หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หน่วยเป็นเมตรเหมือนเดิมไหมคะไม่ใช่ต้องเป็น ลูกบาศก์เมตร กลายเป็นหน่วยลูกบาศก์เมตรแล้วนะคะเพราะเราเอากว้างคูณยาวคูณสูงต่อไปรูปที่สองล่ะ กว้าง ตรงนี้ไง กว้างหกยาวเจ็ดสูงเท่ากันเลยสามส่วนสองนะคะตัดได้ไหมเอ่ย ตัดได้เนาะสอง หนึ่ง สอง สอง สาม หก นะสามคูณไปเลยสาม สาม เก้า เก้า เจ็ด หกสิบสามนะคะแล้วเราก็นำรูปหนึ่งไปบวกกับรูปสองอุ้ย หนึ่งไปบวกกับรูปสองนั่นก็คือสิบแปดบวกกับหกสิบสามคำตอบก็คือ ติ๊กตอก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 แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบหนึ่งทดหนึ่ง หก เจ็ด แปด สิบเอ็ดคำตอบอยู่ที่ข้อ ข้อสองถูกต้องค่ะ เป็นไงคะ ยากไหมเอ่ย จริงๆไม่ยากนะข้อนี้เนี่ยเขาให้ข้อมูลมาหมดแล้วนะคะ เราแค่มองให้ออกว่าต้องคิดส่วนไหนก่อนเนาะ ไปข้อสิบสี่ค่ะ เร็วไปไหม <laughs> ถ้าเร็วไปบอกกันได้นะคะอ่ะข้อสิบสี่ค่ะ อ่านโจทย์พร้อมกันเลย แปลงปลูกผัก แปลงหนึ่งเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉาก มีความยาวรอบแปลง ยี่สิบสี่ เมตร ความยาวรอบแปลงแปลว่าด้านนี้ ด้านนี้ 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 ทั้งหมดรวมกันได้ ยี่สิบสี่ เมตรเนาะ ข้อมูลต่อมา แปลงปลูกผักนี้แบ่งเป็นสามส่วน โดยมีลักษณะและขนาดดังรูปนะคะ ก็แบ่งเป็นสามส่วนตามนี้เลย ทีนี้เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า ส่วนที่หนึ่งมีพื้นที่ หก ตารางเมตร หก ตรม ส่วนแล้วเขาถามว่าส่วนที่ โอ้ย เปลี่ยนเครื่องมือแป๊บนึง ส่วนที่สามที่แรงเงาเนี่ยมีพื้นที่เท่าไหร่ เขาอยากรู้พื้นที่ตรงนี้ค่ะทุกคน อ่า พื้นที่ตรงนี้นะคะ เท่าไหร่ เราจะหายังไงดีคะทุกคน ติ๊กตอก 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 ครูเฉลยเลยนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราจะต้อง เราได้ข้อมูลมาว่า ขออนุญาตลบนะ เพราะว่ามันรกๆยังไงไม่รู้ เรารู้แล้วว่าส่วนที่หนึ่งตรงเนี้ย หก ตารางเมตรใช่ไหมคะ พื้นที่ตรงนี้นะ อ่า เรารู้ว่าหก แต่เรารู้ว่า เราก็รู้อีกว่าฐานมันสาม แต่ตรงเนี้ยเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราหาตรงนี้ได้ เราก็จะหาด้านอื่นๆได้ว่าแต่ละด้านเนี่ยยาวเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นจำได้ไหมเอ่ยว่าสูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมคืออะไร เราหาพื้นเราต้องรู้สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมเพื่อเราจะรู้ว่าอะไรเอ่ยที่หนึ่งเนี่ยเท่าไหร่นะคะ สูตรพื้นที่สามเหลี่ยมก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะคะ เท่ากับหกตารางเมตรเนาะ เศษหนึ่งส่วนสองฐานคือสามนะคะ สูงคือไม่รู้ใส่สอเสือไปก่อนเท่ากับหกอ่า เราจะมาแก้ตรงนี้นะคะ เข้าสูตรการแก้สมการก็คือเราจะต้องย้ายข้างตัวเลขที่ไม่เกี่ยวข้องให้มันเหลือแค่สอเสือตัวเดียวนะคะ โดยหลักการย้ายข้างมีอยู่ว่าถ้ามันอยู่ในรูปการหารย้ายไปจะต้องเป็นคูณ แต่ถ้ามันอยู่ในรูปการคูณอยู่ย้ายไปจะต้องเป็นหารนั่นเอง เพราะฉะนั้นสมการใหม่เราก็จะได้สอ สอเสืออยู่เหมือนเดิมนะคะสอเสือสอเสืออยู่ข้างเดิม ด้านนู้นก็จะเป็นหกอยู่เหมือนเดิมเราย้ายสองไปก่อนค่ะย้ายสองจากหาร ก็มาย้ายข้างไปเป็นคูณก็เป็นคูณสองนะคะส่วน ส่วนก็หมายถึงหารนั่นเองข้างบนหนึ่งคูณสามก็ได้สาม คูณอยู่ในรูปคูณนะคะย้ายไปก็เลยเป็นหารก็เลยได้เป็นหกคูณสองส่วนสามนะคะหก สอง สิบสองหารด้วยสามเท่ากับ สี่อ่าเรารู้แล้วว่าส่วนสูงเท่ากับสี่นะคะเราก็จะมาเติมตรงนี้ อ่าลบนิดนึงตอนนี้เรารู้แล้วว่าส่วนสูงตรงนี้เท่ากับสี่นะคะ สี่เนาะเพราะฉะนั้นด้านซ้ายสี่ด้านขวาก็ต้อง สี่นั่นเอง หลังจากนั้นเราก็จะหาได้แล้วค่ะว่า บริเวณข้างบนกับข้างล่างเนี่ยมันเท่าไหร่ นะคะอ่ะครูขออนุญาตลบนะเพราะว่าพื้นที่มันไม่ค่อยพอเนาะเดี๋ยวนักเรียนจะ งงเป็นท่อนๆ เนี่ย วันนี้เราหาได้แล้วว่าด้านนี้สี่ เมตรนะคะส่วนสูงสี่เมตรด้านขวาก็เลยสี่เมตรและเรารู้อีกว่าความยาวรอบรูปทั้งหมดเนี่ยมันคือ ยี่สิบสี่เมตรนะคะเพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่เมตร เนี่ยลบออกจากซ้ายกับขวาสี่ สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปดลบออกแปดก็จะเหลือเก้าสิบ แปด เก้า สิบ ลบเหลือ ลบแปดก็จะเหลือ เท่าไหร่คะสิบหกใช่ไหมคะสิบหก เจ็ด แปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่อ่าก็จะเหลือสิบหกแล้วเราก็ต้องแบ่งเป็นด้านบนกับด้านล่างนะคะก็เลยสิบหกหารสอง เท่ากับแปดแสดงว่าด้านบนกับด้านล่างเนี่ยมีความยาวด้านละ แปดเมตรนะคะ รู้แล้วว่าอย่างละแปดทีนี้เราหาส่วนที่ เหลือได้หรือยังอ่าได้แล้วนะคะโดยการนำแปดมาลบกับเลขที่เรามีอยู่แล้วก็คือลบสาม สองครั้งนะคะลบสามแล้วก็ ลบสาม แปด เจ็ด หก ห้า ห้าลบอีกสามก็เหลือสองแสดงว่าส่วนนี้ สองเมตรนะคะส่วนข้างล่างก็นำทั้งหมดแปดมาลบกับ สามก็เหลืออยู่ ห้าเมตรนะคะเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็เท่ากับห้าเมตรอ่ะเราหามาทำไม อ่ะเดี๋ยวครูมีคำตอบต่อไปนะคะ ตอนนี้เรารู้พื้นที่ทั้งหมดแล้ว เราก็จะไปหาว่า ส่วนที่สองเนี่ย เท่าไหร่นะคะแล้วก็ หาผลรวมของพื้นที่ทั้งหมด นำไปลบกับส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองเราก็จะได้คำตอบ ส่วนที่สามออกมานั่นเองนะคะตอนนี้เรารู้แล้วว่า ส่วนที่หนึ่ง เท่ากับหกตารางเมตร ส่วนที่สอง สอง ยังไม่รู้เนาะเว้นไว้ก่อน ส่วนที่สามก็ยังไม่รู้ อ่าส่วนทั้งหมดอ่าทั้งหมด ก็ยังไม่รู้นะคะแต่เราหาได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เรามีข้อมูลเพียงพอแล้วนะคะ การหา พื้นที่ สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะก็คือการเอากว้างคูณกับยาว กว้างของพื้นที่ทั้งหมดก็คือ สี่นะคะและก็ยาว แปดนั่นเองคูณได้เท่าไหร่เอ่ย สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด สี่ แปด สามสิบสองหน่วยเป็น ตารางเมตรนะคะ ใช่ไหมคะแปด สี่ สามสิบสอง เนาะอืมเราก็ไปเติมได้ละตรงนี้พื้นที่ทั้งหมดเราสามสิบสอง ตารางเมตรอ่ะแล้วส่วนที่สองนะคะเราหายังไง อ่ะสี่เหลี่ยมเราก็เข้าสูตร สี่เหลี่ยม ด้านขนานนะคะเราต้องมองให้ออกว่าอันนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไรสี่เหลี่ยมด้านขนานสูตรคือฐานคูณสูงนะคะสูงหมายถึงส่วนที่ ตั้งฉากกับ พื้นหรือว่าตั้งฉากกับฐานนะคะซึ่งมันก็เท่ากับเลขสี่นั่นเองฐานก็คือเลขสาม สูงก็คือสี่นะคะเพราะฉะนั้นส่วนที่สอง สี่ สาม สาม สี่ สิบสองนะคะเราก็หาได้แล้วว่าส่วนที่สอง เท่ากับสิบสองตารางเมตรนะคะแล้วเมื่อกี้คุณครูบอกว่าเราจะหาส่วนที่สามได้จากเอา ทั้งหมด ไปลบออกจากส่วนที่หนึ่ง และก็ลบกับส่วน ที่สองเราก็จะได้ ส่วนที่สามที่เราต้องการนะคะทั้งหมดคือสามสิบสอง ลบกับส่วนที่หนึ่งคือหก ได้เท่าไหร่เอ่ย ตืดตืด ยี่สิบ หกใช่ไหมคะอ่าแล้วก็ไปลบกับส่วนที่สองคือสิบสอง หกลบสองเหลือสี่ สองลบหนึ่งเหลือ หนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น ก็จะได้ส่วนที่สามแล้วค่ะคำตอบก็คือ ข้อ หนึ่งนั่นเองสิบสี่ตารางเมตรนะคะเรียบร้อย อ่า อีกหนึ่งข้อนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้พักกันเนาะ ข้อที่สิบห้านะคะ ต้อมตัดกระดาษรูปวงกลมแผ่นหนึ่งออกเป็นสองส่วนเท่าเท่ากันแล้วนำกระดาษที่ตัดแล้วหนึ่งส่วนมาพับ ระบายสีเพียงด้านเดียวต้องวัดความยาวของส่วนโค้งของกระดาษครึ่งวงกลมได้สี่สิบสี่นิ้วดังรูปแล้วก็กำหนด ให้พายเท่ากับยี่สิบสองส่วนเจ็ดคำถามคือกระดาษส่วนที่ระบายสีมีพื้นที่กี่ตารางนิ้วนะคะ อ่ ในข้อนี้เราจะใช้ความรู้ในเรื่องของ วงกลมนะคะ เราจะต้องหาสองอย่างคือ พื้นที่วงกลมและเส้นรอบรูปวงกลมนะคะ พื้นที่ วงกลม และ เส้น รอบรูป วงกลมนะคะ เรามีสองสูตรก็คือ พาย r กำลังสองและสอง พาย r พาย r กำลังสองคือ สูตรของพื้นที่วงกลม ส่วนสอง พาย r เป็นสูตรของเส้นรอบรูปวงกลมนั่นเอง โดยที่ r เท่ากับ รัศมีนะคะ รัศมีก็เช่น ลากจากเส้นผ่านศูนย์กลางไปยัง ขอบด้านใดด้านหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่ารัศมีเนาะ อันนี้เป็นการทบทวนนะคะ ทีนี้ข้อมูลที่เขาให้มา ส่วนโค้งของกระดาษยาว สี่สิบสี่ นิ้ว แสดงว่าถ้าเต็มวงเนี่ย ก็จะเท่ากับ สี่สิบสี่ คูณ สอง นั่นก็คือ แปดสิบแปด เรารู้แล้วว่าเส้นรอบวงนะคะ เส้นรอบวงกลมนี้ เท่ากับ แปดสิบแปด นะ แล้วเราจะหาอะไร เรารู้ว่าเส้นรอบวงสูตรคือ สอง พาย r เท่ากับ แปดสิบแปด สิ่งที่เรารู้ค่าตอนนี้คือเลข สอง แล้วก็เลข พายนะคะ แต่เราไม่รู้ว่า r หรือรัศมีมันเท่าไหร่ เราจะต้องหา r ให้ได้ก่อน เพื่อที่เราจะไปคำนวณพื้นที่วงกลมนะคะ อ่ะ วิธีการหาก็คือเข้ารูปของสมการเลย เราจะทิ้งตัว r ให้อยู่ตัวเดียว ในรูปของการเขียนติดกันแบบนี้มันหมายถึง สอง คูณ พายคูณ r เท่ากับ แปดสิบแปด นะคะ ต่อไปเขาแทนพายด้วย ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด ก็คือ สอง คูณ ยี่สิบสอง ส่วนเจ็ด คูณ r เท่ากับ แปดสิบแปด เมื่อกี้ครูบอกว่าเราจะทิ้ง r ให้อยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ การย้ายข้าง เจ็ด หารอยู่ย้ายไปก็ต้องเป็นคูณ สอง คูณ ยี่สิบสอง คูณอยู่ย้ายไปก็ต้องเป็นหารนะคะ เราก็จะเขียนได้ว่า r เท่ากับ แปดสิบแปด คูณ เจ็ด ส่วน เอาคูณกันได้เลย สอง คูณ ยี่สิบสอง ก็คือ สี่สิบสี่ นะคะ ตัดกันได้ค่ะ สี่สิบสี่ หนึ่ง สี่สิบสี่ สอง เพราะฉะนั้นครูก็จะได้คำตอบ r เท่ากับ เจ็ด สอง สิบสี่ นะคะ r เท่ากับ สิบสี่ หน่วยเป็นนิ้วเนาะ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ารัศมีมันเท่าไหร่ เราก็จะสามารถนำไปคิดหาพื้นที่ทั้งหมดของวงกลมได้นะคะ เราไปสเต็ปต่อไปหาพื้นที่วงกลมค่ะ พื้นที่วงกลม พื้นที่วงกลมสูตรว่า พาย r ยกกำลังสอง นะคะ พายมีค่า ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด r ยกกำลังสองก็คือคูณ r ทั้งหมด สอง ครั้ง ยี่สิบสอง ส่วน เจ็ด r ของเราก็คือ คูณกับ สิบสี่ ทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ ตัดทอนได้ไหม ตัดได้ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ แล้วก็นำเลขทั้งหมดมาคูณกันค่ะ ยี่สิบสอง คูณ สี่ ก่อน สอง ยี่สิบสอง คูณ สอง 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 สี่ สอง สอง สี่ สี่สิบสี่ คูณ สิบสี่ อ่ะ ถ้าใครไม่แม่นก็ตั้งคูณได้เลยนะคะ สี่ สี่ สิบหก ใส่ หก ทด หนึ่ง สี่ สี่ สิบหก บวก หนึ่ง เป็น สิบเจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด หนึ่ง สี่ ห้า หก นะคะ ได้ หกร้อยสิบหก แต่เราจะตอบเลยได้ไหม ไม่ได้นะคะ เพราะว่าโจทย์มันบอกว่า ตัดรูปวงกลมแผ่นหนึ่งออกเป็นสองส่วน เขาไม่ได้ระบายทั้งวงค่ะนักเรียน เขาระบายแค่ครึ่งเดียว เพราะฉะนั้นครึ่งเดียวของ หกหนึ่งหก ก็คือเอา หกหนึ่งหก มาหาร สอง นะคะ ก็จะได้ สาม ศูนย์ แปด นะคะ สามศูนย์แปด อยู่ข้อที่ สาม นะจ๊ะ โอเค ข้อนี้ตอบ สาม ค่ะ อ่ะ พักก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันอีก กี่ข้อเนี่ย อีก ห้า ข้อค่ะ